มาอยู่กันต่อนะครับกับพี่อาร์มแล้วก็พี่นัตตี้กันด้วยทักทายกันก่อนเลยนี่เลย
ใช่แล้วค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ นี
วันนี้พิเศษมากๆเลยนะคะที่มีพี่สกอตมาอยู่ร่วมรายการ
่ ครับผม
Spark Live กับเราในวันนี้
อ้าวถูกต้องแล้วครับ เพราะว่าถ้าพี่สกอตมาเมื่อไหร่ก็ตามเนี่ยต้องบอกว่าเป็นเหมือนตัวแทนนะ
ค่ะ
ของความแข็งแรงของภูมิต้านทานนะครับ มาพร้อมกับพลังที่ทำให้เด็กๆนั้น มีความสดใสด้วยที่สำคัญครับ อร่อยด้วย
ใช่อ่ะอุ้ยตอนนี้รู้สึกถึงภูมิต้านทานอันแข็งแรงแล้วค่ะพี่อาร์ม
ฮ่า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 อ้าวง่ายๆเลยนะครับ ถ้าพบกับพี่สกอตเมื่อไหร่เนี่ยนะครับ หลายคนก็บอกได้เลยนะครับ ว่าอุดมไปด้วยความอร่อยครับ แล้วก็สร้างภูมิคุ้มกันให้กับร่างกายกันด้วย โดยเฉพาะช่วงปลายฝนต้นหนาวแบบนี้นะครับ
ค่ะ
อากาศเปลี่ยนแปลงบ่อย วิตามินซีก็เป็นตัวช่วยให้น้องที่ดีอีกด้วยเหมือนกันนะ
ใช่แล้วค่ะ และคุณสมบัติที่โดดเด่นของวิตามินซีเลยนะคะ ก็มีส่วนช่วยในกระบวนการต้านอนุมูลอิสระค่ะ
อ่า โอ้โห
และเมื่อร่างกายเราได้รับวิตามินซีเนี่ยจะช่วยเสริมสร้างภูมิคุ้มกันให้กับร่างกายของเราให้เราแข็งแรง
ครับ นี่ที่สำคัญครับต้องฟังให้ดีนะ
ค่ะ
เพราะว่าบางส่วนที่พี่อาร์พี่นัตตี้เล่าให้ฟังกันไปเนี่ยนะครับ ก็จะถูกนำเป็นคำถามกันด้วย
อ่า
วิตามินซีครับพี่สกอตครับยังช่วยในการป้องกันนะครับ พวกเราจากโรคแล้วก็ปิดแล้วก็เปิดหรือง่ายๆ คือเลือดออกตามไรฟันหลายคนสงสัยว่าเวลาแปรงฟันทำไมเหมือนกับมีสีออกคล้ายๆ
อืม
กับสีคล้ำๆเหมือนสีแดงออกมาด้วย นั่นคือแบบว่าอันตรายเหมือนกันนะ
ค่ะ เป็นเลือดใช่ไหมอุ้ยอย่างนี้นัตตี้ก็เป็นบ่อยอะสิคะ
ใช่ อุ้ยอันนี้อันตรายเลยแปลว่าขาดวิตามินซี
ค่ะ
ต้องทานด้วยนะครับ
ค่ะ
อ่ะ
แล้วสุขภาพในช่องปากและฟันของน้องๆเนี่ยมีความสำคัญมากๆเลยนะคะ
ครับผม
นอกจากที่เราจะแปรงเช้าแปรงฟันนะคะ
นี่
ตอนเช้ากับตอนเย็นแล้วเนี่ย
เช้าเย็น ครับ
ซึ่งสิ่งที่น้องควรทำเป็นประจำเลยคือการเลือกรับประทานอาหารที่มีวิตามินซีค่ะ
อ่า
เพราะว่ามีส่วนช่วยให้เหงือกแข็งแรงนะคะ แล้วก็มีความสำคัญมากๆเหมือนกันค่ะ
ครับ ถูกต้องแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วครับก็ต้องยกให้พี่สกอตนี่แหละครับนี่เป็นฮีโร่คนเก่งของพวกเรานะครับ
เย้
ที่จะมาเตือนน้องๆนะครับ
ค่ะ
ให้ดูแลสุขภาพร่างกายของเราเองกันด้วยนะครับ เพื่อป้องกันโรคและก็ปิดและก็เปิดกันด้วยนี่เพื่อสุขภาพที่ดีใช่ไหม
ถูกต้องแล้วค่ะ เพราะฉะนั้นเพื่อสุขภาพที่ดีในช่องปากและเสริมสร้างภูมิต้านทานให้แข็งแรงน้องๆควรจะได้รับวิตามินซีที่เหมาะสมค่ะ
ครับ อ่า
จากผักผลไม้ที่อุดมไปด้วยวิตามินซีนะคะ อย่างเช่นส้ม
ครับ นี่
ผลไม้กลุ่มเบอร์รี่นะคะเช่นสตรอเบอรี่
อ่า ครับ
ราสเบอร์รี่บลูเบอร์รี่แบล็คเคอเรนต์
ว้าวโอ้โห ครับ
พีช มันฝรั่ง และผักใบเขียวต่างๆค่ะ
นี่แหละครับ แล้วก็แน่นอนครับว่ามีอะไรก็ปรึกษากันได้นะครับ นอกจากตระกูลเบอร์รี่กันแล้ว นี่แหละครับพี่สกอตนี่ก็วิตามินซีสูงเหมือนกันนะครับ
ค่ะ
เพราะสกอตวิตามินซีเนี่ยมีรสชาติที่อร่อยนะครับ แล้วก็อุดมไปด้วยวิตามินซีสูงด้วย เพลิดเพลินกับการเคี้ยวหนุบหนับนะฮะวันละสองเองนะครับ นี่เป็นสองเม็ดเล็กๆนะครับกับสกอตวิตามินซีกันด้วย ซึ่งก็จะมีให้เลือกกันหลายรสชาตินะ อย่างเนี้ยวันนี้เนี่ยมีโอกาสเจอกับพี่สกอตวิตามินซีกลิ่นส้มใช่ไหมครับ
ใช่แล้ว ค่ะ
แต่เดิมแล้วพี่แอมเคยนะครับลองชิมกลิ่น รสพีชนะฮะแล้วก็ mixed berry โอเคเลย
อร่อยไหมคะ โอเคเลยเหมือนขนมเลยใช่ไหมคะ
คือแล้วแต่ว่าเราจะชอบแบบไหนนั่นเองนะครับที่แน่ๆข้อดีของมันก็คือว่าเราได้เพิ่มเติมวิตามินซีเข้าไปในร่างกายใช่ไหมครับพี่สกอต
ใช่แล้วค่ะ
อ้าว
แล้ววันนี้นะคะ ใครอยากจะเป็นเจ้าของผลิตภัณฑ์สก๊อตวิตามินซีก็ยกหูโทรศัพท์กดเข้ามาตอบคำถามกันหน่อยค่ะ
ครับ อ่า บอกก่อนบอกก่อนว่ากดมาสับนะฮะมาเล่นเกมกับพี่อาร์มกัน
ค่ะ
ตอบถึงคุณสมบัติที่จริงๆแล้วเนี่ยนอกจากตอบกับพี่อาร์มพี่นัตตี้ไปแล้วเนี่ยนะครับเดี๋ยวเผื่อๆน้องๆเนี่ยเอาไปตอบในห้องเรียนได้ด้วยนะ
ใช่แล้ว
กินวิตามินซีป้องกันโรคอะไรบ้างช่วยเสริมภูมิต้านทานอะไรได้บ้างเน
ใช่ค่ะ ก็นอกจากจะเป็นการความรู้ในห้องเรียนก็เป็นความรู้รอบตัวของเราด้วย
่ ครับ อ่ะถูกต้อง
ใช่ค่ะอย่างเวลาเพื่อนๆแปรงฟันแล้วก็มีเลือดออกเนี่ยเดี๋ยว
โอ้โห
เราก็นี่ไงทำไมไม่กินวิตามินซ
ต้องดูให้ดีนะครับเพราะบางทีเนี่ยมันจะซึมๆออกมานะครับแล้วก็ส่วนมากจะเป็นในเด็กๆที่ไม่ยอมทานพวกผลไม้
ี ค่ะ ค่ะ วินัตตี้เป็นนะคะแต่แต่ก็ทานผลไม้เหมือนกันนะคะ
แล้วก็ผักด้วย อาจจะไม่เพียงพอครับอ่ะมาพี่สกอตพร้อมไหมคร
ค่ะ พร้อมไหมัคะ
บ เดี๋ยวมารับสายน้องๆกันนะครับอ่ะศูนย์
ค่ะ
สอง หก หนึ่ง ห้า เก้า ศูนย์ หนึ่ง หนึ่งถึงหนึ่งสองครับคำถามก็ไม่ยากเลยครับข้อใดคือประโยชน์ของวิตามินซีนะ
วิตามินซี แล้ววันนี้เราก็มีช้อยส์มาให้เลือกด้วยค่ะ
ได้เลยครับอ่ะมาแล้วหนึ่งสายนี้สวัสดีคร
สวัสัดีค่ะ
บ นะน้องอะไร
ดีค่ะ
สวัสดีค่ะน้องอะไรครับ
สวัสดีค่ะน้อง
ปานู
เอาล่ะโอ้ยชื่อน่ารักเลยน้องบานู
น้องบานู
เอาละครับน้องมานูครับน้องมานูครับพี่สกอตมีคำถามมาถามกันว่าข้อใดคือประโยชน์ของวิตามินซีระหว่างข้อ A ครับ
ช่วยให้สุขภาพเหงือกแข็งแรงค่ะ
และข้อ B
ให้พลังงาน
ว้าวคำตอบคือ
ข้อเอค่ะ
ช่วยให้ สุขภาพ
สุขภาพเหงือกแข็งแรง
เหงือกแข็งแรงจริงไหมครับ
จริงหรือเปล่าคะ
ถูกต้องไหมครับ
จริงหรือเปล่าจริงหรือเปล่าคะพี่สกอต
พี่สกอต
ถูกไหมคะถูกต้องค่ะ
ถูกต้องครับนี่เอาละนี่รับไปเลยนะครับของรางวัลจากเรานะครับเป็นผลิตภัณฑ์สก้อตวิตามินซีนะครับนี่ครับ
เย้ เย ใช่ค่ะให้น้องๆไปกินแล้วแล้วก็แข็งแรงกันเลยทีเดียวนะ
ใช่แล้วนี่ให้ไปเป็นเซตเลยนะฮะกับสกอตวิตามินซีพาสทิลอร่อยด้วยเจลลี่นะครับ
ค่ะ
กลิ่นส้มนั่นเองนะครับวันนี้ให้เป็นเซตไปเลยพร้อมกับมีเกมให้ด้วยนะนี่ไปฝึกสมองกันดูนะครับอ่ะมาต่อกันที่นะครับข้อนี้เลยครับมาข้อสองของเราแต่ว่ารับสายก่อนนะครับ
ได้เลยค่ะ
ครับผม สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
พี่อาร์มกับพี่นัตตี้และพี่สกอตทักทายน้องอะไร
สวัสดีครับ
ค่ะน้องอะไรคะ
อยู่เอ่ย
น้องเฟรมครับ
โอเคครับถ้าพร้อมแล้วนะครับน้องเฟรมมาดูโจทย์กันครับข้อใดคือประโยชน์ของวิตามินซีระหว่างข้อ
น้องเฟรมครับ
A
ขนมขบเคี้ยวมีส่วนช่วยในการสร้างเม็ดเลือดแดง
อ่าหรือว่าข้อ B ครับผม
เม็ดอมผสมวิตามินซีช่วยให้สุขภาพเหงือกแข็งแรง
ว้าวเอ๊ะตอบข้อไหนดีครับ จะช่วยในการ สร้างเม็ดเลือดแดงหรอหรือว่าจะทำให้สุขภาพเหงือกของเราแข็งแรง
ใช่ขนมนี่
ข้อบี ครับ
ข้อ
ข้อ
B ใช่ไหมครับ
B ถูกต้องไหมคะ
ถูกต้องไหมครับ
ถูกต้องค่ะ
อ่า
เย้โหพี่สกอตดีใจใหญ่เลยน้องๆเก่ง
บีครับ
ได้เลยครับนี่ถูกต้องแล้วนะได้ได้ยินแล้วครับน้องเฟรมเดี๋ยวรับของรางวัลจากเราไปนะครับนี่รับไปเล้ย
กันมากเลย ค่ะ เย
นะครับเป็นเกมสนุกๆนะครับน้องๆครับแล้วก็เดี๋ยวทิ้งคำถามไว้ดีกว่าเดี๋ยวพี่สกอตบอกว่าอยากแจกเผื่ออยากคุยกับน้องๆหลังไมค์กันด้วย
ค่ะ อยากให้น้องๆแข็งแรงด้วย
ใช่ครับผมอ่ะคำถามครับยังคงอยู่ข้อเดิมครับประโยชน์ของวิตามินซีคืออะไรครับระหว่างข้อ A ครับ
เม็ดอมผสมวิตามินซีช่วยให้สุขภาพเหงือกแข็งแรงค่ะ
ครับผมแล้วก็ข้อ B ครับ
อมยิ้มช่วยในการแข็งตัวของเลือด
เฮ้ยจริงเหรอ
จริงเหรออันนี้
อมยิ้มมันฟันผุนะ
เอ้ย อันนี้เราไม่รู้ค่ะ
เอาเผลอบอกไปเลย
อันนี้ เผลอบอกไปแล้วนะคะ เดี๋ยวเราให้น้องๆไปคุยกับพี่สกอตข้างหลังดีกว่า
<laughs> ได้ครับกดโทรศัพท์เข้ามากันนะครับที่ ศูนย์ สอง หก หนึ่ง ห้า เก้า ศูนย์ หนึ่ง หนึ่ง ถึง หนึ่ง สอง นะครับเดี๋ยวมารับสายกันแล้วก็วันนี้ขอบคุณด้วยนะครับเพราะว่ามีผลิตภัณฑ์สกอตวิตามินซีพาสทิลอร่อยด้วยเจล้ลี่กลิ่นส้มมาฝากกันด้วยนะครับมาเป็นเซตเลยถ้างั้นวันนี้ช่วงนี้ต้องขอบคุณพี่สกอตก่อนเพราะว่า
ค่ะ เย ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ พี่สกอตวันนี้ขอบคุณมากๆเลยนะคะ
ขอบคุณนะคร
ที่เข้ามาร่วมสนุกในรายการ Spark Live นะคะ
ับ อ่ะติดตามได้สัปดาห์หน้าครับแล้วก็อย่าลืมนะครับไม่หนีไปไหนนะอีกประมาณยี่สิบห้านาทีเดี๋ยวกลับมาเจอกันที่นี่
ใช่ค่ะ กลับมาเจอกันนะคะ
สักครู่เดียวครับ